ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบของเขตเซนดาวประเทศ Norway นักโบราณคดีได้ค้นพบสุสานไวกิ้งที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดินมานานนับพันปี ซึ่งที่นี่มีหลุมฝังศพกว่า 30 แห่ง ทว่ามีหลุมหนึ่งที่กลับมีบางอย่างพิเศษยิ่งกว่า ในหลุมศพนั้นไม่ได้มีเพียงร่างของหญิงคนหนึ่ง แต่ยังมีสุนัขอีกตัวหนึ่งที่ถูกฝังอยู่เคียงข้างเธอ นั่นคือภาพสุดท้ายของความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงที่ถูกเก็บรักษาไว้นานนับพันปี จากหลักฐานในหลุม นักวิจัยเชื่อว่าเธอคือหญิงสูงศักดิ์ผู้ครอบครองวัตถุมีค่าหลายชิ้น ทั้งเข็มกลัดทองสำริด ลูกปัดแก้ว และหวีเขาสัตว์แกะสลัก โดยสิ่งของเหล่านี้บ่งบอกว่าเธอมีฐานะสูงในชุมชนไวกิ้ง ไวกิ้งหญิงไม่ได้มีเพียงแม่บ้านเท่านั้น แต่หลายคนก็มีบทบาทเป็นเจ้าของที่ดิน แม่ค้า และผู้ดูแลความมั่งคั่งของครอบครัว การฝังศพแบบนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเธอได้รับเกียรติแม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต แล้วทำไมต้องฝังสุนัขไว้ด้วย คำตอบอาจอยู่ในวัฒนธรรมไวกิ้งที่เชื่อว่าสัตว์คู่ใจจะคอยนำทางเจ้าของในโลกหลังความตาย หรืออีกนัยหนึ่ง มันอาจเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ เพราะในสมัยนั้นไม่ใช่ใครก็สามารถฝังสัตว์เลี้ยงร่วมหลุมศพได้ การค้นพบนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความตาย แต่มันเล่าเรื่องของชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกยกย่องให้มีเกียรติแม้ในยามนิทรานิรันดร์พร้อมกับสุนัขตัวหนึ่งที่อาจเฝ้าอยู่ข้างเธอจนวาระสุดท้าย สุสานแห่งเซินยาร์จึงไม่ได้เป็นแค่ซากอดีต แต่มันคือหน้าต่างที่เปิดให้เราได้เห็นสายใยของความรัก ความทรงจำ และเกียรติยศที่ข้ามผ่านกาลเวลามานานนับพันปี